สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะวันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีสิงห์ดูดวงรายสัปดาห์หลังเกิดคลาดเป็นอย่างไรบ้างนะชีวิตหลังเกิดคลาดหลังเกิดสุริยคราสเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในชาวราศีสิงห์ขึ้นไพ่พระมาเลยนะ ท่านมีความรู้สึกว่าเงียบเหงาการเงินอึมครึมมีความวิตกกังวลต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการเงินนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ในชาวราศีสิงห์ท่านก็จึงกระทบในเรื่องของการเงินเป็นสำคัญแล้วก็การงานดูเงียบๆไปออกแนวที่รอคอยนะเพราะฉะนั้นเงียบเหงาเอาเรื่องเลยในชาวราศีสิงห์ มีโครงการโปรเจกต์นะอยากทำร้านใหม่ทำออฟฟิศใหม่ปลูกบ้านใหม่หรือทำเสริมต่อเติม renovate หรือในการที่จะผลักดันเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองให้มันดีขึ้น หรือสร้างชื่อเสียงของเราให้มันโด่งดังหรือออกมาอยู่หน้ากล้องอะไรตรงเนี้ยดวงชะตาของท่านยังรู้สึกว่ามันมืดมืดอึมครึมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของในชาวราศีสิงห์ในเรื่องการงานมีผลกระทบส่วนเรื่องของการเงินน่ะยังพอได้อยู่เพราะฉะนั้นถือว่ามันจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นหลังการเกิดคราสนี่ ไปแล้ว7วันเนี่ยน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูรายสัปดาห์กันว่ามันจะพ้นเคราะห์คราสหรือยัง แล้วก็ก่อนวันที่29ถ้าคลิปนี้ได้ ปล่อยออกไปเนี่ยก่อนเกิดคราสวันที่29มีนาคมสามารถฝากดวงที่จะจุดเทียนคราดเคราะห์ราหูได้นะคะอาจารย์รับแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นดวงของในชาวราศีสิงห์ตอนนี้กระทบเต็มๆค่อนข้างเครียดเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกว่า คุมสติ control ตัวเองไม่ค่อยได้ในเรื่องของสุขภาพนะหมายถึงอะไรคุมไม่ค่อยได้ก็คือมีความเครียดอ่ะใครเข้ามาตอนนี้อย่าไปลบเร้าในชาวราศีสิงห์มากนะเพราะยิ่งถ้าเกิดเป็น คู่สามีภรรยากันหรือทำงานเจ้านายเกิดสิงห์อย่างเงี้ย เราอย่า อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ บทสวดมนต์ใช่ไหมลูก อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นเลย
อิติปิโส
ชุมนุมรักชื่ออะไรนะคะ
ชุมนุรัก
ชมนุรักใช่ไหมลูก
ชุมนุรัก
ดวงของในชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้เอาตั้งสติก่อนในการงานของคุณจะดูเงียบดู drop ไปในทางการเงินก็จะดูรอคอย บางคนจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เขาก็เลื่อนอยู่นั่นแหละเรื่องที่เรื่องทางจะโอนก็ไม่โอนจะให้ตังก็ไม่ให้จะเอาก็ไม่เอาเลื่อนไปอยู่อย่างนั้นนะคำตอบยังไม่มีเพราะฉะนั้นเรื่องอสังหาริมทรัพย์มีปัญหา บ้านอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คือค่อนข้างเครียดกังวลใครเกิดสิงห์เจอสภาวะอะไรพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์ขอให้ก้าวผ่านตรงนี้ไป นะแล้วก็ส่วน ทริคในการที่จะเสริมดวงอาจารย์บอกแล้วถ้าเกิดดูคลิปนี้ก่อนให้ฝากดวงทำพิธีไหว้ จุดเทียนแก้เคราะห์แก้คราด พระราหูที่จะเกิดขึ้นในวันที่29นี้สิงห์รอบนี้จะมีความรู้สึกรับเต็มๆนะ แล้วก็ บ้านช่องของเราบ้านเรือนน่ะสามารถทำได้ในการเปิดเพลงสวดมนต์ดนตรีที่เป็นจริตของคุณน่ะเปิดไว้เบาๆ ให้เหมือนเป็นพลังงานเคลื่อนไหวเพราะว่าบ้านของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพองค์ใหญ่ปกปักรักษาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเสียงสวดมนต์ด้วยนะคะให้ฟ้าเปิดที่ดีแล้วก็ถ้าได้เทียนเทพเทียนธรรมเทียนขี้ผึ้งไปจุดนะคะกลางแจ้งที่บ้านตอนพระอาทิตย์ขึ้นด้วยจะได้เปิดแสงสว่างให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ต่างๆเนี่ยให้มีพลังแล้วก็ส่งกลับมาให้ ตัวของท่านเองบ้านเรือนของท่านสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงในชาวราศีสิงห์อาจารย์จะบอกว่า ถ้าบ้านใครหันหน้าไปทางทิศเหนือ ถ้าบ้านใครหันหน้าไปทางทิศเหนือ เวลากลางคืนกลางค่ำมีโอกาสที่ท่านจะเห็นเงาอะไรแวบๆเห็นพลังงานต่างๆของภูตผีปีศาจได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะใครมีเหรียญครุฑปี17หรือใครที่สั่งอาจารย์ไปแล้ว สั่งแบบไม่เลี่ยมกรอบก็ได้นะถ้าไปติดบ้านเอาเหรียญครุฑปี17เนี่ยแปะไว้ที่หน้าบ้าน พลังงานพวกนี้จะได้คลี่คลายลงหรือไม่ก็ เป็น ยันผ้ายันต์ต่างๆนะที่ตามศาลเจ้าที่ท่านเคารพนับถือก็ได้ตรงนี้ ในชาวราศีสิงห์นะโอเคฝากประมาณนี้ในชาวราศีสิงห์พวกการทำธุรกิจอะไรต่างๆเรื่องที่ดินก็ไม่เป็นไรใจเย็นๆล่มๆแล้วเดี๋ยวก็ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายขอให้คลี่คลายไปแล้วกันเนาะหลังการเกิดคราสช่วงนี้ไปนะคะเอาล่ะตั้งสติให้ดีทำสมาธิให้ดีอะไรที่มันเครียดมากอยากจะตะโกนอยากจะแบบพ่นพลังออกไปเลยคือตอนนี้สะสมมากเลยในชาวราศีสิงห์นะตอนนี้รักษาใจให้ชุ่มเย็นนิ่งสงบก่อน ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆเรียนรู้กับมันว่าบางอย่างบางเรื่องอ่ะบางทีมันแค่นี้ แค่นี้ก็ต้องแค่นี้ถ้าเราไปขืนให้มันกดดันตัวเองให้มันได้กดดันตัวเองให้มันมากไปไม่ได้เราจะเข้าทางเกมของ คราส สุริยคราสได้นะแล้วช่วงวันที่29 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นไม่ต้องออกมาข้างนอกนะอยู่ในบ้านเรือนของเราไม่ต้องไปโดนพลังงานของคลาดนะคะฝากประมาณนี้นะคะในชาวราศีสิงห์ด้วยความรักนะคะ